สาธุอาโมทนาด้วย
เอ่ออันนี้ตั้งแต่ครั้งที่มากราบหลวงพ่อแล้วกลับไปมันมึนหัวก็เลยเลยมาอยากจะมาผม
ไป เธอเคยมาแล้วเหรอ
มาอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
แล้วเธอเป็นอะไรตอนนั้น
ตอนนั้นก็
มาใกล้มาใกล้
เอ่อ ที่ว่า
ตอนนั้นมีตอนนั้นมีปัญหาอะไร
อ๋อทีนั้นก็เพื่อนเชิญมาแล้วก็เลยเอ้ยจะขายบ้านอย่างเงี้ยค่ะพอดีก็หลวงพ่อให้เอาน้ำมนต์ไปแต่ก็ยังยังไม่ได้พรมเพราะว่าบ้านเรายังไม่เรียบร้อยอะไรเงี้ย
อ่าแล้วไงต่อ
ก็ไม่ได้อะไร
ก็แค่มาแวะมาอีกทีเดียว
ไปมาอีกทีเพราะมันมันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมึนหัวแบบอยากอยากอาเจียนไปผลิตพระองค์อะไรเงี้ย
มึนหัวนั่นเกิดจากโรคอะไรที่หมอบอก
ไม่มีโรคไม่เคยมีโรคประจำตัวแต่ตั้งแต่
โรคประจำตัวเป็นมานานแล้ว
ไม่ไม่มีโรคประจำตัวแต่เพิ่งเพิ่งเป็นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่ยังไม่ได้ไปหาหมอก็เลยเอ๊ะมัน
เป็นอาทิตย์ที่แล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วมีคดีติดตัวเปล่า
คดียังไงคะ
เรื่องเด็กเรื่องอะไรมีเปล่า
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหมอ๋อ แล้วมันมึนถึงขนาด
มันมึนแบบอยากอยากยาแต่
ปวดหัว
อะไรทิ้งไปเลยอย่างเงี้ย
รู้มันค้างอยู่ในหัวเหรอ
เอามันค้างในหัว
มาใกล้ๆเธอว่ามันเป็นใครมันเขาเป็นญาติเธอเปล่าเป็นบิดามารดาปู่ย่าตายาย พวกวิญญาณเกี่ยวกับขอความช่วยเหลืออะไรเธอหรือเปล่า
อืมไม่ไม่เคยได้
ตอนนี้เธอเธอปวดหัวถึงขนาดขั้นรำคาญหรือยัง
อืมก็รำคาญนะคะจนเพื่อนบอกว่าทำไมหน้าตาไม่เหมือนเดิม
หน้ามันตามันซึบโซนไป
มันมันมันยังไง
มันสลึมสลือ
ค่ะ
มันไม่สดใส
มันไม่สดชื่น
ค่ะ มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ มันสโหลสเหลที่เคยคบกันมา
เธอมีปู่มีย่าอะไรที่รักเธอมากหรือเปล่า
ก็มีย่ารัก
ย่า
ค่ะ
ย่าเลี้ยงเธอมา
เลี้ยงแต่ว่าไม่เลี้ยงตลอดคือเลี้ยงช่วงตอนเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
คือเขารักเธอเปล่าล่ะที่สำคัญ
ก็เอาใจใส่ว่าจะเรียนแล้วเมื่อไหร่นะก็พอถึงจะไปเรียนเอ่อตรงไหนก็จะหาตำแหน่งให้ดูแล
พูดง่ายเขาดูแลเอาใจใส่ชีวิตเธอใช่ไหม
ค่ะ
เขาตายไปแล้ว
ตายแล้ว
เออเออเออโอเคก็คือคิดว่าเขาจะมาขอบุญอะไรกับเธอเปล่า
ก็ทุกครั้งที่ทำบุญก็บอกให้ปู่ย่าตายายหมดค่ะแต่ไม่ได้เอ่ย
เธอก็อุทิศไปแล้วทำไปแล้ว
ทำทุกครั้งที่ทำบุญก็จะ
คงไม่มีปัญญาทำอะไรมากกว่านี้แล้ว อย่ามาพึ่งอย่ามาหวังมากใช่ไหม จะได้บอกเขาไปเลย
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงอะไรยังไงเนี่ยค่ะ
อ่า เธอก็เลยรู้สึกรำคาญว่ามันหนักหัวหนักตัวใช่ไหม
ค่ะ
เขาเป็นโรคอะไรตาย
เอ่อชราค่ะ
ชราตายใช่ไหมคุณย่าหรือคุณยาย
คุณย่าคุณยายทุกคนดูแลหมดนะคะผู้ใหญ่อะค่ะ
ทั้งย่าทั้งยายปู่ย่าตายายทั้งหลายทั้งปวง ให้มารับบุญรับกุศลด้วยลูกหลานมากราบมาไหว้แล้วมา ขอให้ พระได้อธิษฐานจิตให้แล้วขอให้หายเจ็บหายปวดหายมึนหายงงหาย โศกหายเศร้าพ้นจากหมดเรี่ยวหมดแรงให้มีกำลังวังชาได้มีบุญบารมีได้ไป ภพภูมิที่ดีด้วยเถิดพุทธังเบาธัมมังเบาสังฆังเบาคลายหายออกจากร่างนี้ด้วยเถิดเอาบุญหลวงพ่อไปบารมีได้สร้างมาเอาไป การบำเพ็ญเพียรได้เอามาเอาไปพลังทั้งหลายให้ไปขอให้พ้นด้วยเถิด อ้าว
และคนที่เขาเป็นหนี้อะเมื่อไหร่เขาจะเอาหนี้มาใช้
ใครนะ ใครเป็นหนี้
เขามีลูกหนี้ครับ เมื่อไหร่ลูกหนี้จะเอาหนี้มาใช้
มีลูกหนี้เยอะ
พอไปถามเทวดานู่น
<laughs> หลวงพ่อไม่รู้
เอาไว้โอกาสหน้ามาใหม่ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะ
แล้ว อะไรนะ
โอกาสหน้าคงต้องมาใหม่ครับถ้าถามท่านเทวดาครับ
ถามเทวดาจะรู้อันนี้ปวดหัวอยู่เปล่า คิดดีๆ
ดีขึ้นไหมหรืออะไรยังไง
แต่มันยังแบบมันยังไม่โปร่งแต่ว่ามันน่าจะมัน
เบาลง
ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบค่ะ
ลงมาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาหัวมา อาปู่ย่าตายายเอ๋ยลูกหลานบอกให้คลายออกให้ก่อนจะได้มีสติมีสมองจะได้ทำอะไรได้ตอนนี้หมดเรี่ยวหมดแรง
พ่อแม่ด้วยค่ะ
หัวสมองไม่แล่นไม่โปร่งเลยทำให้คิดอะไรไม่ออกแล้วเธอคิดจะบวชอะไรให้เขาบ้างหรือเปล่า
ก็ตอนนี้ก็เอ่อมีโอกาสไปบวชทีละเก้าวันเก้าวันเคยค่ะ
เคยบวชมาแล้ว
มีโอกาสได้บวชทีละเก้าวันเก้าวันครับ
ได้ทีละเก้าวันเท่านั้นเองปู่ย่าตายายรับฟังไว้ด้วย อย่าหวังอะไรจากลูกหลานมากนัก <laughs> ต่างคนต่างอยู่
พอดีพอดีมีแมวมีหมาเยอะไปบวชนานเดี๋ยวอดข้าว
มีภาระเยอะครับ
พวกเขามีพลังนั่นแหละ
เดี๋ยวแมวอดข้าวค่ะแมวสิบตัวอยู่นานไม่ได้
โอ้เห็นแมวดีกว่าปู่ย่าตายาย
ใช่ บรรพบุรุษแย่เลย รักแมวรักหมามากกว่า
ไปคิดเอาเองแล้วกันเธอก็ไปทำให้เขาแล้วกัน
ไม่กลัวเขาอดตาย ค่ะ ค่ะ ก็กะว่าเอ่อ ครั้งแรกเนี่ยคิดว่าเข้าพรรษานี้จะบวชสัก
เธอเป็นคนที่ไหน
คนกำแพงเพชรค่ะ
กำแพงเพชรเหรอเธอไปบวชวัดหนองปิงก็ได้รู้จักวัดหนองปิงหรือเปล่า
อ๋อ รู้จักกันค่ะกับพระอาจารย์
เขาได้นะไปขอบวชกับเขานู่นเลย
อ๋อรู้จักท่านเหรอคะ
อะไรนะ
รู้จักวัดหนองปลิง
เมื่อก่อนน่ะเขานิมนต์ไป สอบอารมณ์ให้พวกครูทั้งหลายช่วงเข้าพรรไอไอช่วงปิดเทอมอ่ะ
ค่ะอันนี้ช่วยเริ่มตั้งแต่สร้างสร้างวัดเลยค่ะหนองปลิงอะค่ะ
วัดเขาเสร็จแล้วนี่เขามีพระพระเงินใช่ไหมพระเงินใช่ไหมในโบสถ์
เสร็จแล้วก็สวยมาก ค่ะแต่ยังไม่ช่วงช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้เข้าไปเพราะมาอยู่ตรงนี้นานแต่ก็ไปเยี่ยม
ไปอยู่ที่ ไปอยู่ที่น่านเหรอ
มาอยู่กรุงเทพ
เอ่ออยู่แถวอยู่กรุง
มาอยู่กรุงเทพนานครับ
อ๋อ
เลยไม่ได้ได้เข้าไป
ไม่ได้กลับไปดูเลย
ก็ไปเมื่อสองสามเดือนที่แล้วอาจารย์ก็ยังโทรหาอยู่เพราะเราไม่ได้ค่อยได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ก็
ไม่ถ้าเป็นคนกำแพงเพชรก็ไปบวชที่นั่นได้เข้าใจป่ะแต่ว่าไม่ได้ใช้ชีวิตกำแพงเพชรใช่ไหม
ได้ค่ะ ก็คิดว่าจะกลับ
ขึ้นขึ้นลงลง
จะกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่กำแพงเพชรหลังจากนี้ค่ะ
ก็จะกลับไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
สาธุอนุโมทนาด้วยปู่ย่าตายายรออยู่
ค่ะ
ลงไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์
ดีขึ้นไหม
ก็คือยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองค่ะ
พ่อกับแม่ครับ
เหลือพ่อแม่ น่าจะพ่อแม่ด้วย
เมื่อกี้แม่ก็บอกว่ากับแม่ครับ
เอาทำให้ทุกคนเนี่ยเขารอเธออยู่ตามนี้แหละ
อ่าค่ะ
โชคดี
ค่ะ
อ่ะป้าคนนี้นะ
เรียบร้อยไปได้
เขาต้องไว้ให้เขาต้องให้ค้างก่อนถ้าเดี๋ยวไม่ค้างเดี๋ยวเดี๋ยวลืม
เออ
<laughs> เดี๋ยวไม่นึกถึง
ก็ทำบุญก็ให้
มาด้วยกันเป็นเพื่อน
มาด้วยกันค่ะ อยากมาไหว้มาขอ
สาธุ สาธุโมทนาด้วยให้แข็งแรงมีบุญมีกุศล ให้ได้ พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดสาธุ
แต่แล้วถ้าอยากจะขายที่ขายทางนี่พอจะสำเร็จไหมคะ
ใครที่อธิษฐานเอาเอา
ค่ะ
เทวดาเอ๋ยเขาอยากจะขายที่ ช่วยเขาด้วยเถิด ขอให้สำเร็จด้วยจะได้ หมดหนี้หมดสินมีเงินมีทองสร้างบุญสร้างกุศลด้วยเถิดเรียบร้อยไปได้
เอาน้ำมนต์ไปหลวงพ่อใช่ไหมครับต้องให้น้ำมนต์ไปแล้วด้วยเปล่า
เอาน้ำมนต์ไปก็ได้ไปลดลดเอา
น้ำมนต์ตรงนู้นน่ะเหรอ
ได้หมดแม่ได้หมดอะไรได้หมดจุดธูปบอกปู่ด้วยก็ได้ว่าน้ำมนต์นี้จะไปทำอะไร
มีปัญหาอะไรจ๊ะ เฉยๆ อ่า โอเคขอให้โชคดีแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวยมีบุญบารมีเทวดาคุ้มครองด้วยโชคดีไปด้วยกันสามคนมาด้วยกัน
ใส่ซองแล้วก็มาถวายได้เลย
อืมได้หมดครับ
ก็ดีแล้วไม่มีอะไรอ่ะชีวิตก็จะได้สบายมีมันไม่ดีหรอกมันปวดหัว
ไม่ปวด
เออก็ดีก็ไม่มีปัญหาก็ดีแล้วไง สาธุเออเชื่อดี
เขาเป็นคนขับรถพามาค่ะเขาบอกที่นี่เขาเคยมาที่ที่แล้วเขาเลย
เขาเคยมาที่นี่แล้ว
ค่ะ
เคยมาครั้งก่อนนู้น
ค่ะเขาก็เลยอาสาขับรถพามาหาหลวงพ่อ
อ๋อนี่เป็นอ๋อโอเคโมทนาด้วยโชคดี
สาธุ
เอาละต่อไป